เอาบอก
หน้าไปทางทิศตะวัน
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับผม
ทางไหนพอทางทิศตะวันออก
นี่ละทางนี้ละ
นั่นซี่กัน
นี่ครับทิศตะวันตกอันนี้ต้อง
ออกอยู่เนี่ยครับ
เอาตกก็นี่มันต้องนี่แหละ
อันนั้นมัน
มาขางครับมันหมด
ให้ครับพี่น้องครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
วันที่31ครับนะครับพี่น้องครับเขาคุ้มได้นะครับพี่น้องครับไปที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมซื้อบัตรออนไลน์นะพี่น้อง
โอ้ช่องรักเนี่ยช่องรักเนี่ย
เห็นมันดีๆด้วย
อ่ะ
วันที่31ครับนี่
อย่าลืมขอบคุณนะครับพี่น้องครับตั้งสองรัก
ขอบคุณปิดนะครับพี่น้องครับ31นี้นะครับ129 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะครับ
ไปเขามืองานจริงเขายากเนี่ย
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
งาน
ไม่ครับ
129 บาท
ไม่ใช่ไอปินครับ
แต่ว่าขันบัตรหนางาน130 บาท
งาน
นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะตั้งก่อนขึ้นเวทีก็ต้องนะครับ มีการเบิกฟ้าเบิกดินนะครับ ขอเพิ่นนะครับเนาะนะครับอย่าให้มีนะครับ ผมสิ่งที่มันบ่ดีนะครับมันว่าสิเป็นฟ้าเป็นฝนว่าสิเป็นอีหยังต่างๆนานานะครับพี่น้องเนาะนะครับผม
ซื้อกกไงผมจะไปกกน้อยนะซื้อกก
ตอนนี้ป๋าอำนาจนะครับได้ลงมือเองนะครับ ตามปกติแล้วนะครับจะเป็นนะครับพ่อโจเนาะนะครับผมแต่ว่าพ่อโจติดธุระเลยได้นะครับผมป๋าอำนาจนะครับได้มาทำหน้าที่แทนนะครับผมในตอนนี้นะครับผมตอนนี้เรากำลังที่จะทำการจัดตั้งนะครับเวทีนะครับผมสาวน้อยลำเพลินโชว์31นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดเข้าไปสมัครได้นะครับผมเพียงบัตร129 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยู่ไกลบ่สามารถมาไกลได้นะครับผมก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับพี่น้องเพียงบัตร129 บาทผ่านทางออนไลน์นะครับผมช่องทางติดต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าจะเป็นหน้าเฟซของพ่อโจนะครับผมสามารถกดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีแอดมินนะครับผมส่งลิงก์ให้นะครับผม
ช่องไง
ส่งปามนาดที่เราสิได้มือหนึงอะเด้นั่น
ต้องป้าบ่
แม่นครับ
ช่องรักไหมช่องใหญ่ไหม
ช่องรักปลา
ถ่ายแล้วไหนถ่ายแล้วไหน ทีมงานกำลังนั่งเตรียมความพร้อม
ครับผมทีมงานเราก็ติดตั้งครับผมเวทีนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับผม บรรยากาศก็ลงเวที
เอาเข้าให้ท้ายคลิปเหรอ
ไทยกำลังดาวน์โหลดครับ ไม่ส่วนครับ มันก็ว่า ครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ไม่ครับตอนนี้ ขอฝากช่อง ช่วยเชียร์ช่วยแชร์ป๋าอำนาจ ลำเพลิน
ฝากไว้นะครับพี่น้องครับฝากกับช่องรักคนนี้นะ
โอ้ยฝากตลอดแล้ว สุดยอดแล้ว เพื่อนประมาณ7-8 พัน
ขอบคุณพี่การชัยวิไลศิลป์นะครับที่ช่วยชี้นำแล้วก็
สุดยอดบอกได้เลยว่ามันสุดยอด
ขอฝากน้ำกันที่เขาละครับ
อันนี้แอดมินเรานะครับใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ
ช่องตัวเองใช่ไหม
ช่องตัวเอง
ช่องอะไรนะ
กดรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงครับ อัน
คือบอก Official
แม่ครับอันละเพิ่ม Official นั่นเหรอครับผม กดรังสิมัน กดรังสิมันเอ้ยยังงอ
คือตั้งง่าตายแมงแท้
กดละ
กดรังสิมันต์ลำเพลิน Official กันเลยตัว
แม่ครับพ่อประมาณนั้นแหละครับผมประมาณกดรังสิมันต์ลำเพลิน Official เพิ่งกลับมาครับพี่น้องหลังจากช่องเจอปัญหามานะครับผม
ปัญหาชีวิต
บ่แม่นครับพ่อแดงครับผม <laughs> มันก็กลับมานะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับเนาะ บันไดลงบนก่อนนะครับเนาะบอกกันครับบันไดไง ไม่เบิดเด้อครับพี่น้อง ไม่เบิด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม ฤดูกาลแรกปีแรกนะครับผมฝากให้พี่น้องติดตามนะครับผมติดตามผลงานติดตามรับชมนะครับเนาะพี่น้อง
ไปซอยไปทำตามเวทีก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไอ้กลับตอนไหนเนี่ย กลับตอนไหน
อีกจักคลิปก่อน
โอเค
เดี๋ยวพายางไปขี่ควายกันหน่อย
ฮะ เป็นอะไร ขยันเนาะ อะไรนะ
ขยันเนาะช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องขยันปั้นเงินไม่มีเงินใช้
ช็อตเหรอ
อะไรนะ
ช็อตเหรอ
ช็อต ทำงานแต่ละฝ่าย นะครับพี่น้องแต่ละฝ่าย ขาตะเกียบ ขาหยังก็ว่ากันไป มีทั้งหมดนะครับผมรวมไฟรวมอะไรแล้วนะครับ ประมาณ 7-8 คัน อันนี้ไม่รวมชุด รถขนรถอะไรนะครับ อันนี้รถขนรถ อยู่ที่โดมนะครับ